ทุกคน หลังนี้ อ้าวปลาดุก ปลาดุกครับทุกคนโอ้ตัวยังใหญ่เลยครับเนี่ย โอ้ มาได้ไงครับเนี่ย อุ้ยแป๊บนึงครับผมแป๊บนึงครับ ปลาช่อนปลาช่อน โอ้ย โอ้ไซส์สวยไซส์สวยทุกคน อู้มีรอยเจอเพื่อนมันกัดด้วยทุกคน โอ้นี่ครับเพื่อนๆใหญ่ สวัสดีครับผม เจอกับอยู่กับผมหนุ่มบ้านโนนครับ ซ้ำหมายเก่าครับทุกคน ที่ว่าแหวกปลาช่อนไว้เมื่อวาน เจอกันค่ำเลยครับวันนี้ หกโมงหกโมงพอดีครับตอนนี้ เหมือนเดิมครับเบ็ดปัก เมื่อวานนี้ได้หกตัวเจ็ดตัวครับทุกคน ใส่บ่ยากครับเพราะว่าแหวกไว้แล้ว วันนี้ก็จะใส่หมายสระใหญ่ด้วยทุกคน ให้ดูครับผม นี่ครับสระใหญ่ครับผม มีปลาสวายปลาช่อนปลานิลอู้เยอะครับสระนี้ แต่ไม่รู้ปลาช่อนจะ ได้หรือเปล่าอันนี้ก็หมายที่ผมเคยแหวกไว้แต่นานแล้วครับ ไปใส่กันเลย เหยื่อของเราก็เหมือนเดิมครับ เขียดครับผม หลังแรกครับผม นี่ครับ สองหลังผ่าน หลังที่สามขอตรงนี้นะ มันมานเด้อมันมานเด้อ ลุยกันต่อ ไปครับผมไปตรงที่เราแหวกกันไว้เมื่อวานนี้ดีกว่า นี่ครับ ที่ว่าเราปักกันเมื่อวานนี้ นี่ครับทุกคน แล้วก็จะมีเหยื่อปลาน้อยครับผมดักไว้เมื่อวานใส่ไว้เมื่อวานนี้เอามุ้งใส่ ได้ปลากระดีน้อยมา เดี๋ยวแถวนี้น่าจะลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อปลาน้อยดูครับผม นี่ครับเหยื่อปลาน้อย พอได้อยู่ครับ หลังตรงนี้มันโล่งเกินผมว่าก็จะใส่เป็นเขียดก่อนตรงนี้ ตรงนี้ได้สองตัวครับเมื่อวานเนี่ย ม่องเดียวเลยครับเนี่ยเดี๋ยวผมขอใส่มันเสร็จทีเดียวครับทุกคนแล้วค่อยมาเลาะลุ้นเลาะย้ำด้วยกันครับผม ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วครับหกโมงครึ่งเสร็จเรียบร้อยครับทุกคน เป็นเหยื่อปลาครับปลากระดี แล้วค่อยมาลุ้นมายำด้วยกัน <laughs> โอ้โหกว่าจะใส่เสร็จค่ำแล้วครับ โอเคครับผม ประมาณสักชั่วโมงนึงครับแล้วค่อยมายามประมาณสักทุ่มแหละครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นมายามด้วยกันว่าจะหมานประมาณ ไปครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีกันตอนค่ำๆครับ เรายามปลาครับผม ตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้วครับ โอ้ทุกคนครับ ผมจะให้ดูอะไรนี่สงสัยงูเขียวจะเล่นคางคกแล้วมั้งเนี่ยผมว่า ดูครับ งูเขียวหางไหมนะทุกคน คางคก <laughs> เขียวหางไหมครับ นี่คางคกไปครับผม ปล่อยมันครับ ไปดูเบรกของเราดีกว่าโอ้ยังอยู่ครับทุกคน อ้าว เหมือนกับว่า เขียดเรา มันไม่ดิ้นครับ จริงๆด้วยครับทุกคน โอ้โห โอ้มีรอยกัดครับ ทุกคน ดูดิ มีรอยกัด กัดไม่โดนเบ็ด อือหือ เปลี่ยนเหยื่อครับผม รอบนี้เอาเป็นลูกปลาครับทุกคน เกี่ยวปลาครับ ไปดูหลังต่อไปกัน น่าจะเป็นปลาช่อนตัวเล็กนะทุกคน ผมว่า กินไม่ติด อันนี้ก็ยังอยู่ครับ เหยื่อปลา หรือว่าปลาของเรามัน เรียบร้อยไปแล้ว อืม ไปดูหลังต่อไปกันครับ อยู่ข้างในนี้หลังหนึ่งครับทุกคน เมื่อวานนี้หลุดครับอู้ คน อ๋อวันนี้เสร็จครับอู้วันนี้เสร็จเสร็จ นี่นี่นี่ โอ้ไซส์สวยเลยครับเนี่ย ดูดิทุกคน โอ้ไซส์สวยไซส์สวย เดี๋ยวผมเก็บก่อนปลดปลาก่อนครับผม เมื่อวานนี้หลุดครับหลังนี้กินไป โอ้ นี่แต่ไซส์สวยๆอ้วนๆเลยครับทุกคน ปลา เรียบร้อย แต้มแรกมาแล้วผม โอ้ ฝนลงเม็ดแล้วครับผม วันนี้ คิดว่าจะไม่ตก โอ้เพิ่งจะได้ยามรอบแรกเอง อย่าเพิ่งตกเด้อ โอ้ถ้าเกิดถ้าตกนะครับตอนนี้ถ้าตกแรงอ่ะก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้าครับได้ยามอ่ะ เดี๋ยวผมไปใส่ไว้ก่อน ไปดูหลังหลังต่อไปกันครับ หลังนี้เหยื่อหมดครับทุกคน ข้างล่างอีกหนึ่งหลังเพื่อนๆ เอ้า หลังนี้เรียบร้อยครับติด โอ้โหนี่ครับ ปลาช่อนมีแต่ไซส์นี้เท่านั้นครับเพื่อนๆเยอะครับไซส์นี้ โอเคครับนี่ ไซส์นี้เลย อึ๊บ ไซส์นี้เยอะ เยอะจริง เพิ่มอีกหนึ่งแต้มครับผม เป็นสองแต้มครับสวยๆไปครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อ อันนี้ตัวเล็กครับนี่ครับทุกคนตัวเล็กตัวใหญ่นี่ชอบหลุด อันนี้ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยว ยามรอบนี้ก็แล้วก็อีกรอบรอบนึงก็พอแล้วครับทุกคนอีกรอบเดียวก็พอแล้วเพราะว่า ฝนมาแล้ว ตอนนี้ก็ยังลงเม็ดอยู่เลย วันนี้ลองดูครับสองรอบว่า จะได้สักกี่แต้มตอนนี้ก็เก็บสองแต้มแล้วครับ ไปครับผม หลังนี้ก็หลังสุดท้ายครับทุกคน ยังอยู่ดีครับ รอบแรกก็ถือว่าได้สองแต้มเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลุ้นมายางไปอีกหนึ่งรอบครับแล้วผมก็จะเลาะเก็บเบ็ดเลย โอเคครับเพื่อนๆไป พักผ่อนก่อนครับผมเดี๋ยวค่อยมาเลาะมายางกันอีกหนึ่งรอบโอเคครับ ไปครับทุกคน ยามเบ็ดกันครับ อันนี้ก็เป็นปลาเหยื่อครับผมเป็นพวกปลาเล็กปลาน้อยครับ ลูกปลากระดีครับเพื่อนๆ ไปครับผม ผมเลาะยามรอบสระใหญ่มาไม่มีกินสักตัวครับผม มาหมายของเมื่อวานดีกว่า ไปดูหลังแรกกันเลยดีกว่าครับผม อยู่ข้างในนี้ แปลกครับปลาไม่กินเลย สระใหญ่ เอ้าทุกคน หลังนี้ เอ้าปลาดุก ปลาดุกครับทุกคนโอ้ตัวยังใหญ่เลยครับเนี่ย โอ้ มาได้ไงครับเนี่ย ปลาดุกมาได้ไงโอ้โห อึ๊บ อ้วนก็อ้วนปลาดุกก็อ้วน นี่ครับทุกคนโอ้ ตัวใหญ่เลย ดูครับทุกคนดูโอ้ แล้วผมจะเอาออกยังไงเนี่ยเดี๋ยว เอาครีมมาหรือเปล่า โอ้ครีมก็บดได้เอามา จับปลาดุกบ่เป็นด้วยผมอะ ฝนกำลังจะตกครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ลงเม็ดแล้วไปเข้าไป โอ้ เรียบร้อยครับนี่ปลาดุกใหญ่หนึ่งตัว เบ็ดเราก็เก็บเลย เบ็ดเราก็เก็บกู้กันเลย ทิ้งไว้ไม่ได้ ดูหลังต่อไปกันครับผม อ้าวหลังนี้ครับทุกคน โอ้โห ดูครับ เรียบร้อย หืม เก็บก่อน เพิ่งจะติดเหมือนกันครับทุกคน ดู เขียดเรายัง เขียดเรายังแบบยังปกติอยู่ทุกคนเจ็บขาหน่อย เพิ่งจะตุยครับเพิ่งจะตุย สองหลังสองแต้ม เหยื่อปลาเรายังอยู่ครับผม โอ้โหทุกคนครับยามมาสามสี่หลัง หลุดหมดไม่รู้หลังนี้จะอยู่หรือเปล่า โอ้หลังนี้อยู่ครับทุกคน โอ้หลังนี้อยู่ โอ้ย ใหญ่บโน่ใหญ่บโน่แป๊บนึงครับ อุ้ยแป๊บนึงครับผมแป๊บนึงครับ ปลาช่อนปลาช่อน โอ้ย โอ้ใสสวยใสสวยทุกคน อู้มีรอยเจอเพื่อนมันกัดด้วยทุกคน โอ้นี่ครับเพื่อนๆใหญ่ โอ้นี่ครับเพื่อนๆดูทุกคนดู โอ้โหเจอเจอแบบมันเจอกัดด้วยครับทุกคนดู แสดงว่ามันมีอีกตัวหนึ่งเข้ามากัดมันเนี่ย ขนาดตัวนี้ตัวใหญ่นะ โอ้โหไม่เบาไม่เบาแสดงว่ามีมา ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับผมที่มากัดมันเนี่ย โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด ไม่ธรรมดาครับ สำหรับวันนี้ ดูครับ อือหือ หมานหมาน ปักไปก่อนเก็บไว้ตรงนี้ เหลืออีกสองหลังมั้งครับทุกคน ไปครับผม โอเคครับทุกคน หลังสุดท้ายของเราครับเนี่ย ไม่กินครับ โอเคครับทุกคน สำหรับคืนนี้ ยามมาสองรอบพอ ดูครับดู ให้ทุกคนดูครับนี่ โอ้โห ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งครับ โอ้สุดยอดสุดยอด หมานครับถือว่าหมาน เดี๋ยวผมจะเลาะแหวกหญ้าเพิ่มอีกครับ หาที่ปักปลาอันนี้มันแค่สิบกว่าหลังครับทุกคน ต้องให้ได้สักยี่สิบสามสิบหลังถึงจะโอเค จะมันกว่านี้ครับ ใครที่ชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมช่องหนุ่มบ้านโนนคลิปลาไปก่อนครับสวัสดีครับทุกคน นี่ครับ